บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ความสุขในการได้ละหมาดตะรอเวียห์ ถือว่าเป็นริซกีที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายคนรอมฎอนมาถึงเขาแล้วเขารู้สึกว่าเป็นภาระที่ต้องถือศีลอดในยามกลางวันแล้วก็ยังต้องละหมาดตะรอเวียห์ในยามค่ำคืนไหนจะมีข้อห้ามอะไรต่างๆมากมายแต่สำหรับผู้ศรัทธาเขาจะรู้สึกอิ่มเอมกับการได้ถือศีลอดแม้ว่าเขาจะหิวก็ตามเขาจะหิวเหมือนกับคนทั่วๆไปแต่ว่าในความหิวนั้นเขาจะรู้ว่าการถือศีลอดเนี่ยมันดีสำหรับเขาเขาจะรู้สึกดีกับความหิวเหมือนกับบางทีคนที่ เป็นเจ้าภาพในงานแต่งงานเขาเหนื่อยในการเสิร์ฟเหนื่อยในการบริการแขกเหรื่อแต่เขามีความสุขเพราะอะไรครับเพราะว่าเขากำลังจัดงานแต่งงานให้กับลูกสาวลูกชายหรือว่าญาติสนิทเขาจึงเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขนั่นเองเช่นเดียวกันคนถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขามีความหิวมีความกระหาย แต่ว่าเขามีความสุขเนื่องจากสิ่งนั้นเนี่ยเขากำลังทำเพื่อผู้ที่เขารักคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่ถือว่าเป็นริซกีที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเขาเช่นกันละหมาดยามค่ำคืนเหมือนกันบางคนรู้สึกว่าละหมาดยืนนาน รู้สึกเบื่อหน่าย กับการยืนละหมาดในละหมาดตะรอเวียห์กิยามุรอมฎอนกิยามุลเลลต่างๆแต่สำหรับผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาฟีกให้เขารู้สึกละหมาดแล้วฟังอัลกุรอานแล้วก็มีความสุขอยากจะให้อิหม่ามอ่านนานขึ้นอยากจะฟังว่าอัลลอฮ์จะพูดอะไรกับเขา สุญูดก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้ดุอาต่ออัลลอฮ์รุกัวก็เป็นโอกาสจะได้สรรเสริญต่ออัลลอฮ์แสดงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็เป็นความสุขหนึ่งที่ผู้ศรัทธาสามารถสัมผัสได้ในการทำอิบาดะห์โดยเฉพาะเมื่อเราอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนเหล่านี้ ดังนั้นตัวอิบาดะห์จะเป็นซิยามการถือศีลอดกลางวันหรือกิยามการละหมาดตะรอเวียห์ในยามค่ำคืนก็ตามถือเป็นริซกีที่มาจากอัลลอฮ์ที่ผู้ศรัทธาถ้าใครได้รับแล้วจำเป็นต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์เราไม่ใช่ขอบคุณที่เรามีอาหารมีเครื่องดื่มมีรถมีเงินมีปัจจัยทางดุนยาอย่างเดียวอันนั้นก็ต้องขอบคุณแน่นอนต่ออัลลอฮ์แต่ว่าสิ่งที่เราลืมขอบคุณไม่ได้ก็คือเนียมะห์ที่อัลลอฮ์ให้ islam แก่เราให้เรามีความสุขในการได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลางั้นจำเป็นต้องขอบคุณในขณะเดียวกันเราก็มีหน้าที่ที่จะขอริซกีเหล่านี้ถ้าอาจจะยังไม่ได้รับบางคนเคยได้รับความสุขในการอิบาดะห์แต่เขาถูกตัดขาดไปจำเป็นต้องขอต่ออัลลอฮ์หรือคนอาจจะไม่ได้เคยสัมผัสเพิ่งมาละหมาดใหม่ๆเพิ่งมาถือศีลอดใหม่ๆหรือไม่มาถือศีลอดด้วยกับคุณภาพใหม่ๆละหมาดยังมีคุณภาพใหม่ๆอาจจะยังไม่ได้ลิ้มรสชาติแห่งความหอมหวานแห่งอีมานหรือการอิบาดะห์ มีหน้าที่จำเป็นจะต้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พระองค์ประทานความหอมหวานแห่งอิบาดะห์ ความหอมหวานแห่งการละหมาดตะรอเวียห์ละหมาดวิเตรละหมาดยามค่ำคืนความหอมหวานในการถือศีลอดความหอมหวานในการอ่านอัลกุรอานให้กับฉันในการฟังอัลกุรอานให้แก่ฉันนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ในความหอมหวานของอิบาดะห์ที่เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาปรารถนาและมันเป็นความสุขที่ไม่เหมือนความสุขที่ได้ปัจจัยทางด้านวัตถุอาจจะมีความสุขแต่มันเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่ความสุขที่ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากคือความสุขที่ยั่งยืนและสิ่งที่ทุกคนควรจะปรารถนาและได้ลิ้มรสชาติมันตั้งแต่ในดุนยาก่อนที่เขาจะได้รับความสุขแบบถาวรในโลกหน้านั่นเองครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฝากแชร์ต่อด้วยครับ